สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราต้องมาเกาะติดสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าสั่นสะเทือนวงการการเมืองระหว่างประเทศและภูมิภาคอาเซียนอย่างรุนแรงที่สุด เมื่อความขัดแย้งเหนือผืนดินศักดิ์สิทธิ์อย่างปราสาทเขาพระวิหารที่ยืดเยื้อมานานหลายทศวรรษ กำลังจะมาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนล่าสุดชื่อของดร.ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการด้านความมั่นคงระดับแนวหน้าของเมืองไทย ได้กลายเป็นจุดสนใจไปทั่วโลกหลังจากที่มีการเปิดเผยข้อมูลชุดหนึ่งที่เปรียบเสมือนไม้เด็ดในการทวงคืนอธิปไตยเหนือเขาพระวิหารแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลนี้ไม่ใช่เพียงแค่การอ้างสิทธิ์ลอยๆแต่มันคือการรวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์และแผนที่ทางภูมิศาสตร์ที่ซับซ้อน ซึ่งถูกเก็บงำไว้ในหอจดหมายเหตุต่างประเทศมานานแสนนาน บรรยากาศตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาในขณะนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่สัมผัสได้ในทุกตารางนิ้วทหารไทยจากกองกำลังสุรนารีได้มีการปรับกำลังและเตรียมพร้อมในระดับสูงสุด หลังจากมีรายงานข่าวกรองระบุว่าฝ่ายกัมพูชาเริ่มมีการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติทางยุทธวิธีแต่สิ่งที่ทำให้ทางกรุงพนมเปญถึงกับต้องสั่นคลอนไม่ใช่เพียงแค่กำลังทางทหารที่เข้มแข็งของไทยเท่านั้น แต่คือการรุกคืบทางกฎหมายระหว่างประเทศที่ดร.ปณิธาน ได้นำเสนอต่อสภาความมั่นคงแห่งชาติซึ่งเป็นการชี้จุดบอดในคำตัดสินของศาลโลกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวลือที่หนาหูเกี่ยวกับการเปิดโปงแผนลับครั้งใหญ่ นั่นคือการพยายามลักพาตัวอริสมัน พงษ์เรืองรองอดีตแกนนำคนสำคัญที่เคยมีบทบาทในน้าประวัติศาสตร์การเมืองไทยซึ่งมีรายงานว่าพำนักอยู่ในพื้นที่ภายใต้การดูแลของกัมพูชามาอย่างยาวนาน ข้อมูลลับระบุว่าแผนการลักพาตัวนี้ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อปิดปากและทำลายพยานหลักฐานสำคัญบางอย่างที่อาจจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระดับสูงและผลประโยชน์มหาศาลในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลและทางบก การเปิดแผลในครั้งนี้ทำให้สมเด็จฮุนเซนถึงกับหน้าซีดเผือด เพราะนี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเขตแดนอีกต่อไปแต่มันกำลังจะกลายเป็นชนวนเหตุที่นำไปสู่การเปิดเผยความลับสีเทาที่ซ่อนอยู่หลังม่านการเมืองมานานหลายปีในขณะที่โลกกำลังจับตามองไปที่ยูเครนหรือตะวันออกกลางแต่สมรภูมิแห่งอาเซียนตรงจุดนี้กำลังเดือดระอุขึ้นเรื่อยๆแผนยุทธศาสตร์ที่ดร.ปณิธานงัดออกมานั้นคือการใช้กฎหมายสากลควบคู่ไปกับความแข็งแกร่งทางกำลังรบซึ่งไทยเนี่ยเราแสดงให้เห็นแล้วจากการฝึกซ้อมทางอากาศของฝูงบิน เอฟ สิบหก ที่บินลาดตระเวนอย่างต่อเนื่องเหนือเขตน่านฟ้าชายแดน เพื่อเป็นการส่งสัญญาณเตือนว่าไทยพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยในทุกรูปแบบหากมีการล้ำเส้นแม้เพียงก้าวเดียวการต่อสู้ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการใช้ปืนหรือระเบิดแต่มันคือการใช้สมองและข้อมูลที่เหนือกว่าในการยึดคืนสิ่งที่เคยเป็นของเรากลับมาอย่างถูกต้องและสง่างามดึงจังหวะให้ลึกเข้าไปอีก ในรายละเอียดของพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ที่เคยเป็นความเจ็บปวดของคนไทยทั้งชาติ ดร.ปณิธาน ได้ชี้ให้เห็นว่าหลักเขตแดนและร่องน้ำลึกตามธรรมชาติที่ฝ่ายกัมพูชาเคยอ้างสิทธินั้น มีความคลาดเคลื่อนอย่างชัดเจน เมื่อเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียมรุ่นล่าสุด และเอกสารสิทธิจากฝรั่งเศสที่เพิ่งถูกค้นพบใหม่ การเดิมพันครั้งนี้สูงยิ่งนัก เพราะผลลัพธ์ของมันจะหมายถึงอำนาจในการบริหารจัดการทรัพยากรและการท่องเที่ยวในอนาคต ซึ่งหากไทยสามารถดึงเขากลับมาได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแผนนี้จริง จะถือเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบครึ่งศตวรรษของการทูตและยุทธศาสตร์ความมั่นคงไทยเลยทีเดียว เมื่อเจาะลึกลงไปในรายละเอียดที่ทำให้สมเด็จฮุนเซนต้องตกตะลึงจนหน้าซีดตามรายงานข่าวนั้น ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการสูญเสียพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของความมั่นคงภายในที่ถูกสั่นคลอนอย่างรุนแรง แผนการลักพาตัว อริสมัน พงเรืองรอง ที่ถูกแฉออกมานั้นเปรียบเสมือนระเบิดเวลาที่ถูกจุดขึ้นกลางกรุงพนมเปญ ข้อมูลชุดนี้ระบุว่ามีการประสานงานลับระหว่างหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่แฝงตัวอยู่ในคราบของนักธุรกิจ และเจ้าหน้าที่ระดับล่าง เพื่อเข้าถึงตัวอดีตแกนนำที่กุมความลับสำคัญทางการเมืองไทยกัมพูชาเอาไว้มากมาย การที่แผนการนี้ถูกเปิดโปงออกมาในช่วงเวลาเดียวกับการรุกคืบเรื่องเขาพระวิหารของดร.ปณิธาน ยิ่งทำให้สถานการณ์ทวีความซับซ้อนขึ้นเป็นทวีคูณ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าระบบการข่าวกรองของไทยได้พัฒนาไปไกลเกินกว่าที่กัมพูชาจะคาดถึง และสามารถเจาะลึกเข้าไปถึงฐานที่มั่นสุดท้ายของกลุ่มขั้วอำนาจเก่าได้อย่างแม่นยำ ในขณะที่หน่วยข่าวกรองกองกำลังเล่นเกมแมวไล่จับหนูอยู่นั้น สถานการณ์ที่ชายแดนบริเวณช่องบกและห้วยตามาเรียก็เริ่มมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างน่ากลัว มีรายงานว่าทหารกัมพูชาเริ่มมีการเคลื่อนย้ายปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าสู่ตำแหน่งยิงที่พร้อมจะปฏิบัติการได้ทันที หากมีการขยับจากฝั่งไทย แต่ในทางกลับกันฝ่ายไทยเราไม่ได้นิ่งนอนใจ กองทัพภาคที่สองได้ส่งหน่วยทหารพรานและกองพันทหารราบเคลื่อนที่เร็วเข้าตรึงพื้นที่สำคัญในจุดยุทธศาสตร์ทันที พร้อมทั้งมีการติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนปืนใหญ่ที่ทันสมัยที่สุด ซึ่งสามารถระบุตำแหน่งที่ตั้งปืนใหญ่ของศัตรูได้ภายในเสี้ยววินาที หลังจากมีการลั่นไกครั้งแรก นี่คือสงครามจิตวิทยาที่ไทยกำลังแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้มีเพียงแค่ความถูกต้องทางกฎหมาย แต่เรายังมีเขี้ยวเล็บที่แหลมคม พร้อมจะบดขยี้ทุกการรุกรานที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ความล้มเหลวของแผนการลับในกัมพูชาทำให้เกิดรอยร้าวภายในกองทัพของสมเด็จฮุนเซนเอง มีกระแสข่าวว่านายทหารระดับสูงหลายนายเริ่มไม่พอใจกับนโยบายที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ และความเสี่ยงที่ต้องเผชิญกับกองทัพไทยที่มีแสนยานุภาพเหนือกว่าในทุกมิติ ทั้งทางบกและทางอากาศ การที่ดร.ปณิธานออกมาประกาศถึงไม้เด็ดที่จะสอยเขาพระวิหารคืนหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่ได้เป็นการขู่เล่นๆแต่เป็นการส่งสัญญาณว่าไทยมีเอกสารลับที่สามารถล้มล้างอำนาจการครอบครองพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรได้อย่างราบคาบ เอกสารเหล่านั้นรวมถึงภาพถ่ายทางอากาศในอดีตที่แสดงให้เห็นถึงแนวสันปันน้ำที่แท้จริง ซึ่งถูกบิดเบือนไปในช่วงการจัดทำแผนที่ยุคอาณานิคม หากเรื่องนี้ถูกนำขึ้นสู่เวทีสากลอีกครั้งกัมพูชาจะต้องสูญเสียมากกว่าแค่พื้นที่ปราสาทแต่อาจหมายถึงความน่าเชื่อถือในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่ซื่อสัตย์ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เปรียบเสมือนน้ำเดือดที่ใกล้จะล้นปรีออกจากหม้อทุกสายตาจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวของรัฐบาลไทยว่าจะเดินเกมนี้อย่างไร ต่อไปการใช้กรณีของอริสมัน เป็นเครื่องต่อรองหรือเป็นชนวนในการเปิดโปงความร่วมมือที่น่าเคลือบแคลงในอดีต คือหมากที่ลึกซึ้งเกินกว่าที่ฝ่ายกัมพูชาจะแก้เกมได้ทันควันความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นในระดับสั่งการของกัมพูชานั้นสะท้อนออกมาผ่านการสั่งปิดพื้นที่บางส่วน รอบปราสาทเขาพระวิหารและการเพิ่มการลาดตระเวนอย่างเข้มงวดในพื้นที่ที่คาดว่าจะเป็นจุดเชื่อมต่อของแผนการลักพาตัว แต่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะสายเกินไปเมื่อข้อมูลได้หลุดรอดออกมาสู่ที่สาธารณะและกลายเป็นอาวุธสำคัญในมือของนักยุทธศาสตร์ไทยที่พร้อมจะทวงคืนอธิปไตยคืนมาอย่างเต็มรูปแบบในครั้งนี้ชัยชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดร.ปณิธานได้กล่าวไว้ จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะในศาลหรือชัยชนะในสนามรบเพียงอย่างเดียว แต่มันคือชัยชนะทางยุทธศาสตร์ ที่สามารถต้อนให้คู่ต่อสู้จนมุมด้วยข้อมูลและความจริงที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ยิ่งเวลาผ่านไปแต่ละชั่วโมง แรงกดดันที่ถาโถมเข้าใส่สมเด็จฮุนเซนก็ยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทั้งจากภายนอกที่ต้องเผชิญกับแสนยานุภาพไทยและจากภายในที่ต้องสะสางปัญหาความขัดแย้งของคนในชาติ และแผนการที่พังทลายลงอย่างไม่เป็นท่า นี่คือบทเรียนสำคัญที่โลกต้องจารึกไว้ว่า เมื่อไทยเริ่มเดินหมากด้วยไม้เด็ดที่แท้จริง ผลลัพธ์ที่ตามมาจะยิ่งใหญ่ และรุนแรงเกินกว่าที่ใครจะกล้าลองดีความเคลื่อนไหวของดร.ปณิธาน วัฒนายากร ในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการขยับหมากบนกระดานวิชาการเท่านั้น แต่มันคือการวางยุทธศาสตร์ที่ผ่านการกลั่นกรองจากข้อมูลเชิงลึกทางภูมิรัฐศาสตร์มาอย่างยาวนาน ข้อมูลไม้เด็ดที่ถูกอ้างถึงว่าเป็นชัยชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นเกี่ยวพันโดยตรงกับหลักฐานใหม่ที่ชี้ให้เห็นว่า แผนที่มาตราส่วนหนึ่งต่อ สองแสน ที่กัมพูชาใช้เป็นบรรทัดฐานมาโดยตลอดนั้นมีจุดบกพร่องทางเทคนิคที่ร้ายแรงซึ่งขัดต่อสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสฉบับดั้งเดิม การที่ดร.ปณิธาน สามารถหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาในช่วงเวลาที่กัมพูชากำลังเผชิญกับความวุ่นวายภายในจากการเปิดโปงแผนลัก พาตัวอริสมันพงษ์เรืองรอง ยิ่งเป็นการซ้ำเติมให้สถานการณ์ของรัฐบาลพนมเปญตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในหอประชุมลับของกองทัพไทย มีการนำเสนอภาพจำลองสามมิติที่แสดงให้เห็นพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร ในมุมมองใหม่ข้อมูลจากดาวเทียม จี อาร์ เอส แปดสิบ ที่ไทยนำมาใช้นั้น แสดงให้เห็นชัดเจนว่าร่องน้ำลึกซึ่งเป็นเส้นเขตแดนตามธรรมชาติไม่ได้เดินตามแผนที่ของกัมพูชา แต่กลับไหลอ้อมไปในทิศทางที่ทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของปราสาทเขาพระวิหารต้องอยู่ในเขตอธิปไตยของไทยอย่างไม่อาจโต้แย้งได้ ข้อมูลนี้เองที่ทำให้สมเด็จฮุนเซนถึงกับหน้าซีดเผือด เพราะหากไทยนำเรื่องนี้เข้าสู่เวทีสหประชาชาติด้วยหลักฐานที่แน่นหนาเช่นนี้ กัมพูชาอาจต้องสูญเสียความได้เปรียบที่เคยถือครองมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ไปทั้งหมดทางด้านสถานการณ์ของอริสมันพงษ์เรืองรองนั้น แหล่งข่าวกรองระบุว่าเขากลายเป็นเบี้ยตัวสำคัญในเกมการเมืองระหว่างประเทศครั้งนี้ ข้อมูลที่อริสมันกุมไว้อาจเกี่ยวข้องกับเครือข่ายผลประโยชน์มหาศาลตามแนวชายแดน และเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับกลุ่มอำนาจเก่าในไทย การที่กัมพูชาพยายามทำแผนลักพาตัวเขาเพื่อโยกย้ายไปยังสถานที่ลับแห่งใหม่เนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัวว่าข้อมูลเหล่านี้จะหลุดรอดมาถึงมือรัฐบาลไทยชุดปัจจุบัน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นจริง ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเขาพระวิหารเท่านั้นที่จะจบลงด้วยชัยชนะของไทย แต่เครือข่ายอำนาจมืดทั้งหมดจะถูกขุดรากถอนโคนออกมาตีแผ่ต่อสายตาชาวโลก ขณะเดียวกันกองกำลังสุรนารีที่ตั้งมั่นอยู่บริเวณผามออีแดง ได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ มีการตรวจพบการเคลื่อนไหวของรถถังแบบที่ ห้าสิบห้า ของกัมพูชาที่ขยับเข้าใกล้แนวเส้นเขตแดนมากขึ้น แต่ในทางอากาศฝูงบินกริปเพนจากกองบินเจ็ด ก็ได้มีการซ้อมรบทางยุทธวิธีในพื้นที่ใกล้เคียงอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นการประกาศกล่าวว่าน่านฟ้าเหนือเขาพระวิหาร เป็นเขตพื้นที่ที่ไทยพร้อมจะปกป้องด้วยกำลังทางทหารที่ทันสมัยที่สุด การเผชิญหน้าในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังพล แต่เป็นเรื่องของเทคโนโลยีและข้อมูลข่าวสารที่ใครเร็วกว่าและแม่นยำกว่าจะเป็นผู้ชนะ ดร.ปณิธาน ได้ย้ำเตือนผ่านบทวิเคราะห์ล่าสุดว่า สงครามในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ได้ตัดสินกันที่สนามรบเพียงอย่างเดียว แต่ตัดสินกันที่ความชอบธรรมบนเวทีโลก และการมีหลักฐานที่ไม่มีใครล้มล้างได้ การที่ไทยถือไพ่เหนือกว่าในเรื่องเอกสารสิทธิ และภาพถ่ายทางอากาศรุ่นใหม่ ประกอบกับความผิดพลาดในแผนการลับของกัมพูชาที่ถูกเปิดโปงออกมา ทำให้ตอนนี้ฝ่ายไทยถือเป็นผู้คุมเกมอย่างเบ็ดเสร็จ บทเรียนจากอดีตที่ไทยเคยเสียเปรียบกำลังจะถูกชำระคืนด้วยความรอบคอบและแผนยุทธศาสตร์ที่แยบยลที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่คือจุดเริ่มต้นของการทวงคืนศักดิ์ศรีของชาติ ที่คนไทยทุกคนกำลังจับตามองด้วยความหวังว่า พื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จะกลับมาเป็นของไทยอย่างสมบูรณ์ในอนาคตอันใกล้ ท่ามกลางกระแสความขัดแย้งที่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ สิ่งหนึ่งที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามคือไม้เด็ดที่แท้จริงของดร.ปณิธาน วัฒนายากรคืออะไรกันแน่ ข้อมูลเชิงลึกระบุว่ามันไม่ใช่เพียงแค่เอกสารกระดาษแผ่นเดียวแต่มันคือชุดข้อมูลดิจิทัลที่รวบรวมหลักฐานการละเมิดข้อตกลงชายแดนของฝ่ายกัมพูชาในรอบสิบปีที่ผ่านมาอย่างละเอียดละออข้อมูลเหล่านี้รวมถึงพิกัดการรุกล้ำพื้นที่ป่าและเขตหวงห้าม ที่กัมพูชาพยายามขยายเขตอิทธิพลเข้ามาอย่างเงียบๆการที่ไทยงัดหลักฐานนี้ออกมาในช่วงที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญกับระเบียบโลกใหม่ ทำให้กัมพูชาถูกโดดเดี่ยวในเชิงการทูตทันที ความเครียดที่ปรากฏบนใบหน้าของสมเด็จฮุนเซนนั้น สะท้อนให้เห็นว่าเกมนี้เขาไม่ได้เป็นผู้กำหนดทิศทางอีกต่อไปในขณะเดียวกันปฏิบัติการลับที่เกี่ยวเนื่องกับการเปิดโปงแผนลักพาตัวอริสมัน พงษ์เรืองรองเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น มีการระบุว่าหน่วยข่าวกรองของไทยได้ทำการดักฟังการสื่อสารในระดับสูงของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงกัมพูชาซึ่งมีการพูดถึงพิกัดที่ซ่อนตัวของอริสมันในเขตเมืองเสียมราชแผนการลักพาตัวนี้ถูกออกแบบมาอย่างแยบยลโดยใช้ทีมปฏิบัติการนอกเครื่องแบบที่มีความเชี่ยวชาญสูงหวังจะนำตัวอริสมันออกไปเพื่อไม่ให้ข้อมูลเรื่องการทุจริตเชิงนโยบาย ตามแนวชายแดนถูกเปิดเผย แต่เมื่อความลับไม่เป็นความลับอีกต่อไปสมเด็จฮุนเซนจึงต้องเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งฝ่ายค้านในประเทศและรัฐบาลไทยที่เรียกร้องคำอธิบายเรื่องความโปร่งใสในความร่วมมือด้านความมั่นคงสมรภูมิทางจิตวิทยากำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น พอๆกับสถานการณ์ในสนามรบจริงทหารไทยตามแนวชายแดนได้รับคำสั่งให้ใช้ความอดทนอดกลั้นสูงสุดแต่ในขณะเดียวกันก็มีการโชว์แสนยานุภาพอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการใช้โดรนตรวจการไร้คนขับที่บินอยู่เหนือน่านฟ้าไทย แต่สามารถบันทึกภาพความเคลื่อนไหวในฝั่งกัมพูชาได้อย่างคมชัดระดับ สี่ เค ข้อมูลภาพเหล่านี้ถูกนำมาถ่ายทอดสดให้ศูนย์บัญชาการในกรุงเทพมหานครเห็นทุกฝีก้าว ของทหารกัมพูชาสิ่งนี้ทำให้ฝ่ายไทยสามารถคาดการณ์การเคลื่อนพลของรถถังและปืนใหญ่ฝ่ายกัมพูชาได้อย่างแม่นยำล่วงหน้าหลายชั่วโมงความได้เปรียบทางเทคโนโลยีนี้เองที่ทำให้คำกล่าวเรื่องการทวงคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูมีความเป็นไปได้จริงมากขึ้นทุกขณะ ดร.ปณิธานได้ชี้ให้เห็นว่าหัวใจสำคัญของการทวงคืนอธิปไตยในครั้งนี้คือการใช้กฎหมายระหว่างประเทศที่ไทยไม่เคยนำมาใช้มาก่อนนั่นคือการอ้างสิทธิ์ตามกฎแห่งการครอบครองโดยสงบและต่อเนื่องซึ่งไทยมีหลักฐานการดูแลพื้นที่รอบปราสาทเขาพระวิหารมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก่อนที่จะเกิดข้อพิพาทครั้งใหญ่ หากไทยสามารถพิสูจน์ได้ว่ากัมพูชาใช้อำนาจทางการทหารในการบิดเบือนข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ชัยชนะทางกฎหมายจะตกเป็นของไทยอย่างถาวร แผนการนี้เปรียบเสมือนการปิดประตูตายไม่ให้กัมพูชาใช้เล่ห์เหลี่ยมทางการทูตมาต่อรองได้อีกยิ่งสถานการณ์ของอริสมันถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องในฐานะพยานบุคคลสำคัญยิ่งทำให้กัมพูชาต้องระมัดระวังตัวในการดำเนินนโยบายต่างประเทศกับไทยมากขึ้นความเงียบที่ชายแดนในขณะนี้จึงไม่ใช่ความสงบแต่มันคือความเงียบ ก่อนพายุใหญ่จะมาถึง รัฐบาลพนมเปญกำลังพยายามหาทางลงที่สวยงามที่สุดเพื่อไม่ให้เสียหน้าต่อสายตาประชากรของตนเอง ในขณะที่กองทัพไทยยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่มีการถอยแม้แต่ก้าวเดียว การที่ฝ่ายไทยเปิดโปงแผนลับของกัมพูชาออกมาเรื่อยๆ เปรียบเสมือนการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางการข่าวของสมเด็จฮุนเซน ทำให้เขาต้องกลับมาทบทวนท่าทีอีกครั้งว่าจะเลือกเจรจาภายใต้เงื่อนไขของไทย หรือจะเสี่ยงกับสงครามที่ตนเองไม่มีทางชนะทั้งในแง่ของกำลังรบและข้อกฎหมาย สากลทุกการตัดสินใจในนาทีนี้มีผลต่ออนาคตของแผนที่ประเทศไทยและการคงอยู่ของอธิปไตยเหนือดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สถานการณ์ที่เริ่มจะบานปลายออกไปสู่ระดับสากลนี้ ได้รับการยืนยันความรุนแรงผ่านรายงานข่าวของสำนักข่าวระดับโลกอย่างอัลจาซีรา ที่ออกมาตีแผ่คลิปวิดีโอลับ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแตกแยกอย่างรุนแรงภายในกองทัพกัมพูชาเอง มีภาพเหตุการณ์การปะทะกันด้วยอาวุธระหว่างทหารระดับล่างที่ไม่พอใจการบังคับบัญชา กับหน่วยอารักขาที่ซื่อสัตย์ต่อตระกูล ความระส่ำระสายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือผลกระทบจากการที่แผนการลับต่างๆถูกไทยเปิดโปงออกมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเรื่องการลักพาตัว อริสมัน พงษ์เรืองรอง ที่ทำให้นายทหารหลายคนรู้สึกว่าพวกเขาถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมการเมืองที่สกปรก ชนวนเหตุนี้เองที่ทำให้ความมั่นใจของกัมพูชาลดฮวบลง ในขณะที่ฝ่ายไทยโดยดร.ปณิธานยังคงเดินหน้านำเสนอข้อมูลที่เปรียบเสมือนหมัดฮุกเข้าใส่จุดยุทธศาสตร์ของกัมพูชาอย่างไม่หยุดยั้ง ไม้เด็ดที่ดร.ปณิธานนำมาใช้อีกประการหนึ่งคือการประสานข้อมูลกับมหาอำนาจอย่างจีน ซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในภูมิภาคนี้ มีรายงานว่าผู้แทนระดับสูงของไทยได้มีการหารือลับกับรัฐมนตรีของจีน เพื่อชี้ให้เห็นว่าความไม่สงบตามแนวชายแดนที่กัมพูชาเป็นผู้ก่อขึ้นนั้นกำลังส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของเส้นทางการค้าและโครงการลงทุนมหาศาลของจีนในอาเซียน การที่จีนเริ่มมีท่าทีที่เปลี่ยนไปและหันมาให้ความสำคัญกับการรักษาสถานภาพเดิมตามข้อเสนอของไทย ยิ่งทำให้สมเด็จฮุนเซนตกอยู่ในสถานะลำบาก เพราะหากสูญเสียการสนับสนุนจากกรุงปักกิ่ง อำนาจต่อรองของพนมเปญบนเวทีโลกแทบจะกลายเป็นศูนย์ทันที นี่คือส่วนหนึ่งของแผนการสอยเขาพระวิหารคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ใช้เพียงแค่กำลังทหาร แต่เป็นการโดดเดี่ยวคู่ต่อสู้ในระดับมหภาค ในมิติด้านยุทโธปกรณ์มีความพยายามของกัมพูชาที่จะตอบโต้ด้วยการอวดอ้างศักยภาพของระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศแบบพกพาหรือ คิว ดับเบิลยู สาม ซึ่งมีการนำคลิปวิดีโอมาเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียเพื่อข่มขวัญกองทัพอากาศไทย แต่จากการวิเคราะห์ของนักยุทธศาสตร์ไทยพบว่าระบบดังกล่าวมีขีดจำกัดอย่างมากเมื่อต้องเผชิญกับเทคโนโลยีการรบแบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ติดตั้งอยู่บนเครื่องบิน เอฟ สิบหก และ Gripen ของไทย ยิ่งไปกว่านั้นระบบเรดาร์ตรวจการของไทยยังพบว่ากัมพูชาได้มีการสร้างฐานยิงจรวดและป้อมปราการใต้ดินในลักษณะของคาสิโนบังหน้าซึ่งข้อมูลนี้ได้ถูกส่งต่อไปยังองค์กรระหว่างประเทศ เพื่อแสดงให้เห็นว่ากัมพูชาได้ละเมิดเขตพื้นที่มรดกโลกด้วยการนำอาวุธหนักเข้าไปติดตั้งความผิดพลาดนี้เอง ที่ทำให้ความชอบธรรมในการถือครองพื้นที่ของกัมพูชาพังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ย้อนกลับไปที่กรณีของอริสมัน พงษ์เรืองรองแหล่งข่าวระบุว่าเขาอาจถูกนำตัวไปคุมขังไว้ในห้องนิรภัยใต้ดินที่ซับซ้อนภายใต้ฐานบัญชาการทหารแห่งหนึ่ง แต่ด้วยความแม่นยำของระบบข่าวกรองและเครื่องมือสื่อสารที่ทันสมัยของไทยทำให้พิกัดดังกล่าวไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไปการที่ไทยส่งสัญญาณว่ารู้ทุกการเคลื่อนไหวของคนสำคัญในดินแดนกัมพูชาคือการกดดันทางอ้อมให้สมเด็จฮุนเซนต้องหน้าซีด เพราะมันหมายความว่าไทยสามารถเข้าถึงจุดเปราะบางที่สุดของเขาได้ทุกเมื่อความเครียดที่สะสม ทำให้เกิดความขัดแย้งในหมู่ทหารกัมพูชาที่เริ่มมองว่าการปกป้องความลับของผู้นำเพียงไม่กี่คน ไม่คุ้มกับการต้องเผชิญหน้ากับกองทัพไทยที่มีทั้งความถูกต้องทางกฎหมายและแสนยานุภาพที่เหนือกว่าในช่วงเวลานี้เองที่ไทยได้เริ่มใช้มาตรการทางเศรษฐกิจ ควบคู่ไปด้วยการสั่งปิดด่านชายแดนในจุดยุทธศาสตร์และการเข้มงวดกับสินค้าเข้าออก ทำให้รายได้มหาศาลที่กัมพูชาเคยได้รับจากการค้าชายแดนและบ่อนคาสิโนต้องหยุดชะงักลงประชาชน ตามแนวชายแดนของกัมพูชา เริ่มได้รับความเดือดร้อนและกระแสความไม่พอใจนี้กำลังลามเข้าไปสู่ศูนย์กลางอำนาจ ในพนมเปญดร.ปณิธานได้ใช้สถานการณ์นี้ในการขับเคลื่อนกระบวนการทวงคืนเขาพระวิหารผ่านช่องทางทางการทูตที่เร่งรัดให้มีการเจรจาปักปันเขตแดนใหม่ตามร่องน้ำลึกที่ถูกต้อง โดยมีหลักฐานดิจิทัลที่ไม่อาจปฏิเสธได้รองรับอยู่ทั้งหมดนี่คือชัยชนะที่ถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ได้สิ่งที่เป็นของไทยกลับคืนมาโดยสูญเสียน้อยที่สุดแต่ได้ผลลัพธ์ที่มั่นคงยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ในที่สุดบทสรุปของมหากาพย์ ความขัดแย้งที่ยาวนานหลายทศวรรษก็ดำเนินมาถึงฉากสุดท้ายที่คนไทยทั้งชาติรอคอยชัยชนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดร.ปณิธานวัฒนายากรได้วางยุทธศาสตร์ไว้อย่างแยบยลนั้นไม่ใช่เพียงแค่ชัยชนะเหนือผืนดิน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรแต่มันคือการประกาศอธิปไตยที่สมบูรณ์และสง่างามบนเวทีโลกภายใต้แรงกดดันมหาศาลที่กัมพูชาต้องเผชิญ ทั้งจากการถูกเปิดโปงแผนการลับในการควบคุมตัวอริสมัน พงเรืองรอง และความระส่ำระสายภายในกองทัพที่เริ่มไม่ฟังคำสั่งจากส่วนกลาง ทำให้สมเด็จฮุนเซนไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับความจริงทางประวัติศาสตร์และหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ไทยนำมาตีแผ่ การถอนกำลังทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ทับซ้อนอย่างเงียบๆภายใต้การจับตามองของดาวเทียมและโดรนตรวจการของไทย คือภาพเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ยืนยันว่ายุคสมัยของการใช้กำลังข่มขู่ได้สิ้นสุดลงแล้ว และถูกแทนที่ด้วยยุคแห่งปัญญาและเทคโนโลยีสารสนเทศที่เหนือชั้น บรรยากาศที่ชายแดนบริเวณเขาพระวิหารในวันนี้ เปลี่ยนจากเสียงปืนและเสียงเครื่องยนต์ของรถถัง กลายเป็นเสียงของความหวังและการเริ่มต้นใหม่ ธงไตรรงค์ของไทยที่โบกสะบัดอย่างสง่างามเหนือผืนดินศักดิ์สิทธิ์ เป็นสัญลักษณ์แห่งความอดทนและการต่อสู้ที่ชาญฉลาด ดร.ปณิธานได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการทวงคืนสิ่งที่เสียไปไม่จำเป็นต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อของทหารไทยเสมอไป หากเรามีข้อมูลที่ถูกต้อง มีพันธมิตรระดับโลกที่เข้าใจ และมียุทธศาสตร์ที่รัดกุมพอ ข้อมูลไม้เด็ดที่เคยเป็นความลับสุดยอดแบบนี้ได้ กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ในการจัดการเขตแดนสากล ซึ่งหลายประเทศทั่วโลกเริ่มหันมาศึกษาโมเดลเขาพระวิหารของไทย เพื่อใช้เป็นแนวทางในการแก้ไขข้อพิพาทดินแดนอย่างสันติแต่เด็ดขาดในอนาคตสำหรับชะตากรรมของอริสมัน พงษ์เรืองรอง และแผนการลักพาตัวที่ล้มเหลวไม่เป็นท่านั้น ได้กลายเป็นบทเรียนราคาแพงให้กับรัฐบาลพนมเปญว่าความลับไม่มีในโลกในยุคที่ไทยมี ขีดความสามารถด้านการข่าวกรองทางไซเบอร์ที่ก้าวล้ำ การเปิดโปงพยานสำคัญและเส้นทางการเงินที่ผิดกฎหมายตามแนวชายแดน ได้นำไปสู่การล้างบางเครือข่ายอิทธิพลมืดที่เคยเกาะกินผลประโยชน์ของชาติมาอย่างยาวนานชัยชนะในครั้งนี้จึงเป็นการคืนความสุขและคืนความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอย่างแท้จริง บ่อนคาสิโนที่เคยถูกใช้เป็นที่บังหน้าในการติดตั้งอาวุธหนัก บัดนี้ถูกตรวจสอบและถูกกำจัดส่วนที่เป็นภัยต่อความมั่นคงออกไป จนเหลือเพียงพื้นที่ทางเศรษฐกิจที่ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวดของทั้งสองประเทศ โดยมีไทยเป็นผู้ควบคุมกติกาในฐานะผู้ถือไพ่เหนือกว่าในกาลข้างหน้า ปราสาทเขาพระวิหาร จะไม่ได้เป็นเพียงซากปรักหักพังที่เป็นชนวนเหตุของสงครามอีกต่อไป แต่มันจะกลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และมรดกโลกที่แท้จริง ภายใต้การบริหารจัดการที่เน้นความมั่นคงของอธิปไตยไทยเป็นที่ตั้ง การที่สมเด็จฮุนเซนต้องยอมถอยในครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนดุลอำนาจในอาเซียนที่ไทยกลับมา ผงาดในฐานะผู้นำทางยุทธศาสตร์อย่างเต็มตัว ความสำเร็จของดร.ปณิธานและกองทัพไทยในภารกิจนี้ จะถูกจารึกไว้ในฐานะหนึ่งในปฏิบัติการทวงคืนเอกราชทางดินแดนที่สมบูรณ์ที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นการผสานพลังระหว่างนักวิชาการ นักการทูต และทหารหาญเข้าด้วยกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว เพื่อปกป้องผลประโยชน์สูงสุด ของประเทศชาติและประชาชนชาวไทยตลอดไป สุดท้ายนี้ บทเรียนจากกรณีเขาพระวิหารฉบับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ สอนให้รู้ว่าความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงการมีอาวุธที่ทันสมัย แต่คือการมีความชอบธรรมและความกล้าหาญที่จะยืนหยัดเพื่อความถูกต้อง เมื่อเรามีความจริงอยู่ในมือและมีปัญญาเป็นอาวุธ ต่อให้ต้องเผชิญกับเล่ห์เหลี่ยมหรืออุปสรรคใดๆ เราก็จะสามารถฟันฝ่าและคว้าชัยชนะกลับมาได้อย่างแน่นอน วันนี้แผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วได้รับความคุ้มครองอย่างแน่นหนา และอธิปไตยของเราจะไม่มีใครกล้ามาล่วงละเมิดได้อีกต่อไป นี่คือบทสรุปของความภาคภูมิใจ และเป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังแห่งความสามัคคี และสติปัญญาของคนในชาติ ที่ร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับประเทศไทย อย่างยั่งยืนและมั่นคงสืบไปชั่วนิจนิรันดร